งานวิจัยชิ้นนี้เป็นงานวิจัยของนิสิตปริญญาโทสาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของหอยนางรมปากจีบที่กระจายตัวอยู่ที่ เกาะลิบงเนาะซึ่ง ระยะหลังเนี่ยเราทราบว่ามันมีมลภาวะเกิดขึ้นเยอะนะครับแล้วอย่างหนึ่งก็คือ ในแลบวิจัยของเราเนี่ยเราทำเรื่องของ environment toxicity หรือผลกระทบจากสารพิษทุกอย่างที่เกิดขึ้นในสิ่งแวดล้อมอันนั้นก็เลยเป็นโมเดลที่ดีที่เราเลือก นะครับหอยนางรมปากจีบซึ่ง กระจายตัวอยู่ในพื้นที่นั้นอยู่แล้วนะครับที่เราคาดว่ามันจะมีการปนเปื้อนของโลหะต่างๆหรือสารเคมีอื่นๆมาเป็นตัวแทนนะครับของสัตว์นะครับหรือเขาเรียกว่า sentinel species ก็คือสัตว์พื้นถิ่นนะครับแล้ว ข้อที่เราพบอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาไม่ใช่เป็นแค่สัตว์พื้นถิ่นที่อยู่เฉพาะที่เท่านั้นแต่ว่าเขาเป็นสัตว์ที่เกษตรกร นะครับหรือชาวประมงเนี่ยเพาะเลี้ยงด้วยนะครับเพราะนั้นก็เลย เป็นที่สนใจมากๆว่า มันจะมีผลกระทบอะไรเกิดขึ้นไหม ในชาวประมงหรือคนที่บริโภคหอย แล้วสถานการณ์ตอนนี้มันมีการปนเปื้อน ของโลหะหนัก ไหมนะครับในพื้นที่เกาะลิบงแล้วก็ในหอยนางรมการศึกษาครั้งนี้เนี่ยเราต้อง predict หรือว่า หาพื้นที่ที่สนใจก่อนนะครับว่าเราจะทำการศึกษาที่ไหนซึ่งที่ที่เราสนใจเนี่ยเรามีเครือข่ายทำวิจัยอยู่เราถึงลงไปทำได้เพราะว่าอยู่ที่นเรศวรเนี่ยไม่สามารถที่จะทำวิจัยแบบนี้ได้คนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเรามีเครือข่ายอาจารย์จาก มหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัยตรังนะครับแล้วก็จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ศิลปชัยเสนารัตน์นะครับที่คอยช่วยดูแลแล้วก็จัดการเนาะเพราะว่ามันเกิดผลกระทบเกิดขึ้นเริ่มต้นจาก การที่เราพบว่ามีการตายของหญ้าทะเลเกิดขึ้น มากในบริเวณนั้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือเรา รู้สึกว่าโมเดลของหอยนางรมปากจีบนะครับที่เราใช้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยที่จะดูการสะสมหรือการปนเปื้อนของพวกโลหะหนักเพราะหอยนางรมมันจะเกาะอยู่ตามโขดหินนะครับถึงแม้ว่าจะมีน้ำทะเลมีคลื่นอะไรเกิดขึ้นตลอดเวลาก็ตามแต่ว่าโลหะหนักส่วนใหญ่เวลาที่มัน หลุดหรือว่าถูกปล่อยทิ้งออกมาเนี่ยมันจะสะสมในตะกอนดินนะครับหรือว่าล่องลอยไปในท้องทะเลหรือท้องน้ำนะครับสัตว์พวกนี้ก็จะมีการกินเนาะการกินหรือว่าการ เขาเรียกว่าการนำเข้าของโลหะหนักเนี่ยเข้าไปไว้ในตัวหรือว่า บริเวณต่างๆของอวัยวะอะไรก็ตามเนาะแล้วเราก็เลยสนใจว่าตอนนี้นะครับมันมีการปนเปื้อนจริงหรือไม่นะครับจากสถานการณ์ที่มีการตายเกิดขึ้นของ ตัวหญ้าทะเลครับ ที่เราได้ข้อมูลมาเนาะงานการเรื่องของ เซลล์หลั่งเมือกเนี่ยเป็นแค่ ส่วนหนึ่งในงานเท่านั้นจริงๆแล้วเนี่ยในงานวิจัยชิ้นนี้นะครับเราศึกษาทางด้าน พยาธิวิทยาหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของเนื้อเยื่อในหอยนางรมปากจีบภายหลังจากการได้รับสารเคมีหรือโลหะหนัก ที่มันปนเปื้อนเข้าไปในตัวนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเราต้องเช็คสภาพของ environmental factor หรือว่า ทุกอย่างที่มันอยู่ในสิ่งแวดล้อมว่ามันยังมีค่าปกติอยู่หรือไม่ก็อย่างเช่นเอาน้ำไปตรวจเอาดินไปตรวจนะครับตรวจค่าความเค็มตรวจค่า pH อะไรเงี้ยก่อนรวมถึง เอาไปตรวจโลหะหนักด้วย นะครับเราก็พบว่ามันมีโลหะหนักเจือปนอยู่นะครับแต่ว่าเราไม่ได้ทำแค่พื้นที่เดียว งานวิจัยชิ้นนี้เราเปรียบเทียบ2พื้นที่ เราอยากจะรู้ว่าในพื้นที่ที่อยู่ห่างไกล จากชุมชนกับพื้นที่ที่อยู่ใกล้ชุมชนเนี่ย การปนเปื้อนในหอยต่างหรือต่างกันไหมนะครับผลออกมาก็น่าจะเป็นไปตามที่เราตั้งสมมติฐานไว้แต่ว่า สารตัวโลหะหนักเนี่ยก็จะมีการปนเปื้อนไม่เท่ากันนะครับจริงๆในทั้งที่เราตั้งสมมติฐานไว้ว่าเราคิดว่าในใกล้แหล่งชุมชนหรือแหล่งอุตสาหกรรมเนี่ยจะมีพวกโลหะหนักปนเปื้อนเยอะนั่นก็จริงนะครับปนเปื้อนมากกว่าในบริเวณที่มันอยู่ห่างไกลแต่ว่า ปริมาณของโลหะหนักเนี่ยไม่เท่ากันนะครับส่วนใหญ่ที่เราเจอก็จะเป็นแคดเมียมตะกั่วที่เราจะเจอปนเปื้อนอยู่ ในปริมาณ ระดับหนึ่งที่เราเจอนะครับซึ่งก็ ยังไม่ได้มีใครศึกษาก็เลยเป็นอาจจะเป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับแล้วก็เป็นข้อมูลในเชิงเฝ้าระวังได้ดีทีเดียวครับข้อมูลที่เราคืนกลับเนี่ย เราทำใน2รูปแบบอันที่1เนี่ยเราคืนกลับผ่านผู้นำชุมชนนะครับผ่านอาจารย์นักวิจัยที่อยู่ ใน บริเวณนั้นหรือในมหาวิทยาลัยที่อยู่ใกล้กับแหล่งที่เขาดูแลศึกษาอยู่แล้วก็อีกอันนึงคือเราเผยแพร่ผ่านวารสารวิชาการ เราได้รับการตีพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับในวารสารวิชาการก็คือ Sci Asia นะครับอยู่ในฐาน Scopus Q2 แล้วรูปหอยก็ได้รับรางวัลนะครับขึ้นปกวารสารซึ่ง การนำเสนอทั้ง2ช่องทางนี้นะครับก็จะทำให้เห็นเรื่องของการปนเปื้อนหรือความไม่ปลอดภัยที่เกิดขึ้น ในท้องทะเลไทยนะครับแล้วก็ ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะในหอยหรือในสัตว์น้ำอื่นๆณปัจจุบันก็มีการปนเปื้อนอยู่สูงพอสมควร เพียงแต่ว่ามันจะเกิดการสะสมเกิดขึ้นแล้วเกิดการเจ็บป่วยมันต้องใช้เวลาครับ คืองานวิจัยชิ้นนี้ครับเป็นจริงๆต้องบอกว่าเป็นงานวิทยานิพนธ์ของนิสิตปริญญาโทเลยเขาได้ใช้โมเดลนี้นะครับในการศึกษาแล้วก็นอกจากได้ลงพื้นที่ในการเก็บตัวอย่างหอยละนะครับได้ลงชุมชนพบปะกับชาวบ้านผู้นำชุมชนเนาะได้รู้จักวิธีกระบวนการในการเก็บรู้แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือรู้จักวิธีการตรวจ สารเคมีโลหะหนักเนาะโลหะหนักนะครับต่างๆทั้ง5ชนิดไม่ว่าจะเป็นตะกั่วปรอทแมงกานีสแคดเมียมแล้วก็อื่นๆเนาะแล้วก็ได้ฝึกเทคนิคทางพยาธินะครับฝึกเทคนิคทางกายวิภาคในการเตรียมชิ้นเนื้อจนเป็นสไลด์แก้วแล้วก็ย้อมพิเศษต่างๆนะครับเพื่อดูการตายของเซลล์ดูการเพิ่มขึ้นของเซลล์หลั่งเมือกต้องบอกว่าการเพิ่มขึ้นของเซลล์หลั่งเมือกเนี่ยเป็นตัวแทนของภูมิคุ้มกัน ของหอยที่จะบ่งบอกว่าตอนนี้ มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาแล้วนะหรือมีเชื้อโรคหรือมีตัวกระตุ้นอย่างเช่นโลหะหนักเข้ามามันก็เลยจำเป็นต้อง เพิ่มจำนวนเหมือนเม็ดเลือดขาวเราอะครับมากขึ้นมากขึ้น เนาะนิสิตก็ได้ใช้เทคนิคในการย้อมสเตนเฉพาะเพื่อจะดู ตัว สารหลั่งเมือกหรือดูตัวเซลล์หลั่งเมือกในหอยนะครับแล้วก็ดูการมีการย้อมพิเศษอื่นๆอย่างเช่นดูการตายว่านอกจากมีเซลล์หลั่งเมือกเพิ่มจำนวนเพิ่มขึ้นแล้วนะครับหอยมีบริเวณไหนของหอยมีการตายเกิดขึ้นไหมในระบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็ได้ใช้เทคนิคทางวิทยาศาสตร์ในการที่จะพิสูจน์สิ่งที่เขาตั้งสมมติฐานไว้นะครับแล้วก็ โชคดีที่ระหว่างทางก็ตีพิมพ์งานวิจัยเรื่อยๆครับก็เลยมีงานวิจัยหลายชิ้นออกมาครับ